ทุกวันพบกับรายการของช่อง Director Silapachai สวัสดีครับท่านผู้ชมที่ติดตามชมช่อง Director Silapachai วันนี้ผมขอนำมาบทความจากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ ประจำวันพฤหัสบดีที่ 27 กุมภาพันธ์ 2568 เขียนโดยคุณผักกาดหอมมานำเสนอครับ รัฐบาลผีเห็นยัน ยังจะดิ้นกันครับ ข่าวจากที่ประชุมคณะรัฐมนตรีเมื่อวันอังคารที่ 25 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมามีการประชุมลับ การประชุมลับของครม.คือให้ข้าราชการเจ้าหน้าที่และรัฐมนตรีที่ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ประชุมออกจากห้องทั้งหมด เหลือไว้แค่รัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องกับเรื่องที่ประชุมเท่านั้น การประชุมลับเกิดขึ้นไม่บ่อยครับ แต่หากต้องประชุมแสดงว่ามีเรื่องใหญ่รู้กันแค่ไม่กี่คน แต่ไม่รอดครับ ถูกคุยแคะแกะเกาออกมาจนได้ เขาประชุมกันเรื่องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญตีความคุณสมบัติรัฐมนตรี ซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มันคืออะไร เป็นสมัยก่อนก็สุกรหมายถึงอะไร ประเทศไทยมาถึงจุดนี้ได้อย่างไร จุดที่สะกดคำว่าจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตไม่ออก ไม่รู้ความหมายว่ามันคืออะไร ครับ ที่ประชุมลับขอครม.มอบหมายให้นักกฎหมายใหญ่ชูศักดิ์สิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรี ทำหนังสือตามคำแนะนำของเลขาธิการคณะรัฐมนตรีเพื่อส่งคำร้องถึงศาลรัฐธรรมนูญ เพื่อขอให้ศาลระบุคำนิยามเรื่องคุณสมบัติของบุคคลที่ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรี รวมถึงคุณลักษณะต้องห้ามตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 วงเล็บ 4 และวงเล็บ 5 ให้เหตุผลว่า เพื่อให้เกิดความชัดเจนเรื่องคุณสมบัติของผู้ที่จะดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีในครั้งต่อไป ง่ายๆคือคนตั้งรัฐมนตรีซึ่งก็คือแพทองธารไม่อยากหลุดจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเหมือนเศรษฐาทวีสิน จึงต้องการความชัดเจนว่า นิยามหรือคำจำกัดความในเรื่องคุณสมบัติของผู้ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีตามรัฐธรรมนูญมาตรา 160 ที่บัญญัติว่า ผู้ถูกเสนอชื่อเป็นรัฐมนตรีต้องมีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์กับต้องไม่มีพฤติกรรมอันเป็นการฝ่าฝืนหรือไม่ปฏิบัติตามมาตรฐานจริยธรรมอย่างร้ายแรงตามคำวินิจฉัยกลางของศาลรัฐธรรมนูญคำวินิจฉัยที่ 21/2567 หรือคำวินิจฉัยกลางในคดีเศรษฐาทวีสินที่ศาลรัฐธรรมนูญตัดสินให้พ้นจากตำแหน่งนายกรัฐมนตรีเมื่อ 14 สิงหาคม 67 ว่าศาลมีคำจำกัดความหรือหลักการพิจารณาจากอะไร ราวกับว่ารัฐมนตรีชุดนี้แยกระหว่างซื่อสัตย์สุจริตกับทุจริตไม่ออก ไม่รู้จักคำว่าพื้นฐานของจริยธรรมคืออะไร ว่าไปสังคมไทยมันมีเรื่องวุ่นๆเกี่ยวกับจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตมาเยอะพอควร จนกลายเป็นว่าใครๆเขาก็ทำกัน ขนาดทำโพลผลยังออกมาว่าโกงไม่เป็นไรขอให้แบ่งกัน และล่าสุดที่ทำเอายืนงงในดงโกง กรณีทุจริตจัดซื้อจัดจ้าง 26 โครงการ มูลค่ากว่า 81 ล้านบาท ศาลสั่งจำคุก 50 ปี แต่ให้รอลงอาญา 5 ปี และให้คุมประพฤติ ยังไม่เห็นคำพิพากษาเต็มตัว แต่มันย้อนแย้งจนยากที่จะรับได้ ก็ไม่แปลกครับ ที่ประเด็นนี้จะกลายเป็นเรื่องร้อนในโซเชียล ถึงขนาดตั้งคำถามว่า แล้วต่อไปจะปราบโกงกันได้อย่างไร กลับมาที่รัฐบาลแพทองธาร ทำไมต้องส่งให้ศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยว่าจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์มีขอบเขตแค่ไหน ความรู้สึกต่อประเด็นนี้ บางทีก็เหมือนสังคมไทยกำลังป่วยหนัก ต้องนอนใน ICU จนไม่อาจแยกแยะเรื่องราวอะไรได้ แต่รัฐบาลดูจะเป็นผู้ป่วยวิกฤตหนัก ห่างหมอไม่ได้เสี่ยงเสียชีวิต คือมีปัญหาในการแยกแยะหนักกว่ามาตรฐานในสังคม เพราะมันมีเรื่องผลประโยชน์เข้ามาเกี่ยวข้องไงล่ะครับ นายกรัฐมนตรีที่จริงก็ไม่ใช่ตัวนายกหรอกครับ แต่เป็นพ่อนายกต่างหาก ต้องการจะปรับคณะรัฐมนตรี เอาบางคนเข้า บางคนออก คนออกไม่ได้เป็นปัญหาของพ่อนายก แต่คนเข้านี่สิครับ คือปัญหาใหญ่ เพราะจะเอาคนมีปัญหาเป็นรัฐมนตรี เดิมทีพรรคเพื่อไทยขู่จะแก้รัฐธรรมนูญมาตรา 160 เอาคำว่าจริยธรรมความซื่อสัตย์ไปตีความเองใหม่หมด แต่แก้ไม่ทันครับ มันต้องใช้เดี๋ยวนี้ ก็มีทางเดียวคือส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความ ช่างน่าอนาถประเทศไทย รัฐธรรมนูญเขียนไว้เสียดิบดี อยากให้มีรัฐมนตรีที่มีจริยธรรม มีความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ แต่ผู้มากบารมีเหนือรัฐบาลกลับอยากจะได้คนที่มาตรฐานต่ำกว่าที่รัฐธรรมนูญกำหนดเป็นรัฐมนตรี หากใครแย้งว่าอยากเข้าใจทักษิณผิด ก็ต้องถามกลับว่า ถ้าคนมาเป็นรัฐมนตรีมาตรฐานครบจะส่งศาลรัฐธรรมนูญตีความทำไม เมื่อการเมืองเป็นเรื่องของการแจกจ่ายตำแหน่งและผลประโยชน์มันก็ออกมารูปนี้ ก็ต้องรอครับว่าศาลรัฐธรรมนูญจะรับไว้พิจารณาหรือไม่ เพราะในอดีตมีการร้องในลักษณะคล้ายกันนี้มาแล้ว และศาลรัฐธรรมนูญมีมติไม่รับไว้พิจารณา คือกรณีของไผ่ลิกที่แห้วจากเก้าอี้รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงพาณิชย์ มีข่าวแพร่สะพัดเรื่องการปรับคณะรัฐมนตรี ซึ่งจะมีขึ้นหลังการอภิปรายไม่ไว้วางใจ เป็นสูตรสำเร็จทางการเมือง แทบทุกครั้งหลังซักฟอกรัฐบาล จะมีการปรับคณะรัฐมนตรี แต่ครั้งนี้พิเศษสุดบะหมี่5ก้อน คนเคยเลี้ยงมาม่าแกนนำพรรคร่วมรัฐบาลที่บ้านจันทร์ส่องหล้า ประสงค์อยากจะให้ลูกน้องคนรู้ใจแต่อยู่ต่างพรรคเป็นรัฐมนตรี ธรรมนัสพรหมเผ่าอกหักจากคราวที่แล้ว เพราะไม่กล้าฝ่าด่านจริยธรรมความซื่อสัตย์สุจริตเป็นที่ประจักษ์ คราวนี้จะเอา เราอยู่ในยุคที่การเมืองมีปัญหาด้านจริยธรรม ความซื่อสัตย์สุจริต แต่พรรคการเมืองพยายามจะฉีกรัฐธรรมนูญฉบับที่พิสูจน์แล้วว่าปราบโกงได้ กลัวรัฐธรรมนูญเหมือนผีเห็นยันต์ ครับ มันวนอยู่แค่นี้ ศิลปชัยเดลี่ เรามีเรื่องราวดีๆ จากหนังสือพิมพ์ไทยโพสต์ เขียนโดยคุณผักกาดหอม มานำเสนอเป็นประจำทุกวัน สวัสดีครับ Angel 789 Realty บริษัทของคนไทยที่ประกอบการธุรกิจด้านบริการ ซื้อขายบ้าน ธุรกิจร้านค้า และทำโลนของอสังหาริมทรัพย์ในสหรัฐอเมริกา ดำเนินงานโดยคุณแอปเปิลแพมลี คนไทยชาวพะเยา ซึ่งไปประสบความสำเร็จในอเมริกา ประสงค์จะให้เราบริการหรือช่วยเหลือในการจะซื้อบ้าน ซื้ออสังหาริมทรัพย์ เราเป็นคนไทยที่ไม่ลืมแผ่นดินเกิด และยินดีจะช่วยเหลือดูแล หรือให้คำปรึกษากับทุกคนในทุกๆเรื่องที่ท่านต้องการอยากจะให้เราทำให้ในสหรัฐอเมริกา สนใจติดต่อโดยตรงที่คุณแอปเปิลแพมลี ตามหมายเลขโทรศัพท์ อีเมลข้างบนนี้ เรายินดีดูแลทุกท่านเสมือนเป็นครอบครัวของเรา Angel 789 Realty